Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ช่วงนี้นะครับ Mega Moto กระแสมาแรงมากๆนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วยันสัปดาห์นี้รถที่ลงไปเกลี้ยง
ครับผมใช่ฮะ
ไปหมดเลยมีดราม่าหลายๆคนจากลูกค้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ อ่า
ไลน์มาด่าด้วย
ว่า
ว่าเราปิดกันเล่นๆหรือเปล่า
นั่นเดี๋ยวสิ
บางคนก็หลับอยู่บางคนก็อย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
ไม่ทันจริงๆนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่ารอหน่อยส่วนใหญ่คลิปเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะออนช่วงประมาณสี่ทุ่มเป็นต้นไป
อืม ครับใช่ครับ
นะครับเพราะว่าหลังที่เราเลิกงานนะครับส่วนเจ้าที่ผมเอาเข้ามาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่สภาพโคตรเทพ
อืม สวยมาก
และเทพมากๆนะครับหาแบบนี้ผมต้องบอกเลยว่าแทบจะหาไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Benz นะครับตัวนี้จะเป็น W หนึ่งสี่ศูนย์ S สองแปดศูนย์ หรือที่เรียกกันว่าปลาวาฬนะครับ
ครับผม
รถคันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับและต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เป็นกาบร่องแท้ๆ
ใช่ฮะ
และที่สำคัญนะครับรถคันนี้เป็นรถแค่มือเดียว
อืม ใช่ครับ
สภาพต้องบอกเลยว่าเจ้าสัวเลย
ประวัติดีด้วย
นะครับถ้าคุณผู้ชมมีคนขับรถให้สภาพแบบนี้นะครับ
ครับ
เจ้าคนในคนขับแน่นอนนะครับและต้องบอกคุณผู้ชมว่ามือเดียวแท้ๆในเล่มเนี่ยคือเขาบังคับโอนเป็นทีมงานของเรา
อ่า ใช่
นะครับก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นทีมงานของเราจริงๆเป็นรถมือเดียวเลยนะครับไปชมสภาพกันเลย
ใช่ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า
ครับ
ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ คันงามและประวัติดีคันนี้กันนะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มแต่งข้างหน้าฮะ
ครับ ครับผมข้างหน้านี่นะครับโลโก้ดาวลอยอันสง่างามเงาโครเมียมเงาวับเลยนะสภาพสวยงามเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมนี่เงาสวยงามเช่นกันนะครับแล้วก็ไม่มีซี่หักฟันหลอด้วย
ครับ ครับผม
ทะเบียนสวยงามอันนี้อันนี้อนุญาตเจ้าของเก่านะเขาขออนุญาตขอคืนไปนะครับอันนี้ไม่ได้ให้นะเดี๋ยวเปลี่ยนสับเลขใหม่ให้
ครับผม ครับ
ไฟหน้าที่พี่ก๊อฟบอกเป็นตัวกาบร่องนะสังเกตก็คือไฟหน้านี่เขาจะเป็นผงกาบร่องแท้นะสภาพโครเมียมข้างในนี่สวยงามเลย
ครับ
เลนไฟหน้าใสกริบแล้วที่กาบร่องอย่างนี้เห็นไหมกันชนนี่เขาจะเป็นร่องอย่างนี้นะก็คือตรงปีของเขาแน่นอน
อืม ใช่ฮะ
กระจังไม่ใช่คิ้วโครเมียมใต้ไฟเงาสวยงามเช่นกันครับไม่มีบิดและยิ้มงอครับ
ครับผมสีตัวถังนะฮะผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าสวยงามฉ่ำๆเลยสวยมากไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
มาก ใช่แล้วครับล้อหน้าฝั่งขว้างสร้างข้างขวานะสภาพเงาสวยงามเลยครับโลโก้ Mercedes-Benz นี่ใหม่กริบเลยยางของเป็นมิชลินดอกยางลึกๆเลยครับ
ครับผมด้านข้างฮะตัวถังนะคุณสังเกตดีๆนะสีของเขาจะออกประมาณ
พอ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 ก่อนไม่ต้องรีวิวแล้ว
ไหมอ่ะ
อยาก
เก็บเลยได้ไหม
ว่าแล้ว คุณดูสีตัวถังของเขานะมันจะเป็นสีทูโทน
ใช่แล้ว
นะฮะข้างบนจะเป็นสีบรอนซ์เงินข้างล่างก็จะเข้มขึ้นหน่อย
เป็นสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ตัวที่เป็นโครเมียมเขาก็ถือว่าเงาสวยงามอยู่นะแล้วนี่เห็นไหมกาบเขาจะเป็นร่องยาวมาเลยก็ของแท้ลองรุ่นแน่นอนสวยงาม
ครับ แล้วก็ แนบสนิทด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะตัวถังเดิมบางแน่นอนคุณโอ้ผมการันตีสวยมาก
ใช่แล้วครับ เนี่ย รีวิวไปขนลุกไปนะ <laughs> ล้อหลังนะครับก็สภาพสวยงามเช่นกันนะนี่โลโก้ Mercedes-Benz เงาวับสวยงามเลยยางมิชลินเช่นกันครับ
มาถึงข้างหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับไฟหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่เลนใส่กลิปเลยเช่นกันนะโครเมียมข้างในตัว reflector ไม่มีร่องนะครับตัวโครเมียมใต้ไฟนี่เงาสวยงามนะครับผมไฟฝั่งข้างซ้ายสวยงามเช่นกันครับ
ครับผม ครับผมตัวถังก็เช่นกันคุณดูดีฮะโอ้โหเดิมเดิมบางๆนะฮะล้อเลอะสวยทุกอย่างนะคุณดูนะ
บางๆเลย ใช่ครับล้อหน้านี่สภาพเงาสวยงามเลยนะนี่โลโก้เบนซ์เงาวับเลยยางมิชลินเช่นกันครับ
ครับผมนี่มาดูด้านภาษีกันบ้างครับยี่สิบแปดพฤศจิกาสองห้าหกห้ายันปลายปีกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมยังไม่ขาดนะ
ใช่ครับ
นี่ด้านข้างนะกาบล่องเอ้ยกาบล่องแนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับแล้วตรงนี้ก็คือทิมตรงนี้มันจะเป็นสีเงินที่เป็นตัดกับแบบรมดำนะมาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะสภาพสวยงามมากครับแล้วก็ตรงนี้นะที่เป็นรมดำเช่นกันนะนี่สวยวับเลยกาบด้านหลังก็แนบสนิทสวยงามเช่นกันครับล้อหลังเป็นล้อเดิมของเจ้าหนึ่งสี่ศูนย์ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะมาคู่กับยางมิชลินเช่นกันครับ
ครับ มาดูด้านบั้นท้ายของเธอกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับไฟท้ายฝั่งซ้ายนี่บอกเลยว่าสภาพเงาสวยงามนะไม่มีแตกหักเลยนะครับ
ครับ
โลโก้ S สองแปดศูนย์ เงาวับเลยโลโก้ Mercedes-Benz สภาพสวยงามเช่นกันครับ
ครับผม ไฟท้ายฝั่งด้านขวาผมเช่นกันนะฮะต้องบอกเลยใหม่มากนะคุณผู้ชมฮะโอ้โหแล้วรถอย่างที่เราบอกนะว่าประวัติดีมากนะมือเดียวเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมฮะ
ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับตัวคิ้วโครเมียมใต้ไฟนะเงาวับสวยงามทั้งเส้นนะไม่มีบิดลักยิ้มงอนะครับสิ่งแรกกดไปปึ้งนี่ลิ้นแลบก่อนเลยแล้วเป็นลิ้นโครเมียมด้วยนะสวยงามวับเลยครับ
ครับ ครับผม ครับ คุณดูดิ
นี่ห้องสัมภาระ
โอ้โหโล่งๆสะอาดตาแล้วบอกว่าสะอาดมากนะผมเพิ่มทุกอย่างของเดิมจากโรงงานเลยนะ
จะชี้ให้ดูนะไม่ใช่รอยเลอะนะ
อืม อ่า
นี่มันฟูเห็นไหม
โอ้โหคุณดูดิจะหาจากไหนวะเนี่ยสภาพนี้
เห็นไหม หูว่ามันฟูนะมันยังสภาพสวยอยู่เลยนะพรมชิ้นนี้นะอ่ะดูข้างในนี่ตัวเครื่องมือนะครับเปิดออกมา
โอ้โห
ก็ยังมีอยู่เกือบครบนะก็นี่นะของ
ครับ
Mercedes-Benz นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแหละ
อืม
ไอ้สายเนี้ยจริงๆในหลายๆคันมันหายนะจะบอกว่าประโยชน์ของสายเส้นนี้คือเราดึงขึ้นมานี่
อืม อ่า
แงบเข้าตรงนี้
ใช่โอ้โหยังอยู่นะอ่าใช่ครับ
นี่เขาจะห้อยไว้อย่างนี้ ซึ่งหูพลาสติกเขาก็ยังอยู่นะ
ครับผม
แล้วก็ตัวพลาสติกที่เก็บยางอะไหล่ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับแม่แรงนี่อยู่ครบเลยแล้วให้ดูท้ายนะบอกเลยท้ายสภาพสวยงามมาก
เดิมบานสวย
แล้วก็นี่ไฟห้องสัมภาระนะครับข้างซ้ายข้างขวานะติดครบปกติเลยแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินนี่ยังอยู่ครบนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้กับเจ้าปาวาน ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับผมมาเริ่มกันที่ประตูหน้าฝั่งข้างขวาก่อนเลย
ครับผม
นี่ฟลึบดูดนิ่มๆเบาๆนะครับมาหลังฝั่งข้างขวาฟลึบ นี่ดูดนิ่มๆเบาๆเช่นกันฝาท้ายก่อนฝาท้ายก่อน เมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ชมว่ามันดูดได้เช่นกันนะนี่พอลิ้นแลบใช่ไหมเวลาเราปิดเนี่ยเราไม่ต้องกระแทกเลยดันไปแค่นี้กลึบนี่แล้วพร้อมลิ้นเก็บด้วยนะ
โอ้โหเป็นไง
นะสามบานผ่านไป
สมบูรณ์มาก
มาหลังข้างซ้าย เปิดออกปิดนุ่มๆเบาๆ
โอ้โห
เนี่ยดูดนิ่มนวล บานหน้าฝั่งซ้ายเช่นกันนี่กลึบเนี่ยนิ่มนวลครบทุกบานครับ เดิมแล้วต้องเดิมให้สุดนะอีกหนึ่งความเดิมของคันนี้เลยนะครับนี่กระจกหน้า Mercedes-Benz โรงงานอยู่นะครับบานหน้าฝั่งซ้ายต่อกันเลยนี่ Mercedes-Benz หลังซ้ายบานใหญ่ หลังซ้ายบานเล็ก กระจกบานหลังนะครับนี่ Mercedes-Benz นะครับ นะ หลังขวาบานเล็ก หลังขวาบานใหญ่ ฝั่งคนขับ เดิมครบทุกบานครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับนะครับก็จะเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบหกสูบเรียงนะ สองพันแปดร้อย ซีซี ครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะและจะต้องบอกว่าอยากจะให้ดูห้องเครื่องนะฮะการรักษาของเจ้าของเก่านี่ว่าเขาดีขนาดไหนใหม่ขนาดไหนสวยขนาดไหนและอีกอย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะรับประกันเลยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ได้ความไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ครับ ใช่แล้ว ใช่ต้องเพราะต้องบอกว่าเจ้าของเก่าคันนี้เขาเป็นระดับเจ้าสัวนะเขาจะมีคนขับรถดูแลรถให้
ใช่ ครับผม
ซึ่งพอเวลามีคนขับรถดูแลให้เวลาเขาแล้วแบบรอนายประชุมอะไรอย่างเงี้ย
อืมไปเช็ดไปเรื่อย
เช็ดทำความสะอาดอะไรอย่างงี้ก็เลยทำให้ห้องเครื่องคันนี้
ใช่ครับ ใหม่
แทบไม่มีคราบขี้เกลือสะสมเลย
สวยฮะ
มันเลยได้แบบโหใส่กริปอย่างนี้เลยนะ
ครับ
แล้วก็ให้พี่ก๊อฟดูนี่นิดนึงนี่เพจนะรถตัวนี้ สามสามสองศูนย์นี่นะครับก็เช็คมานี่นะสามสามสองศูนย์ เอส สองแปดศูนย์ X เครื่องหนึ่งศูนย์สี่สเปคไทยนี่สีภายนอกภายในนะครับ นี่ก็สภาพครบเลยนี่ตามตำราเลยครับ
มาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับผม
ครับ ครับแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนี่ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากแล้วสะอาดมากๆนะดูหนังข้างบนนี่สภาพสวยชัดเจนเลยคมมือเปิดของเมียมเงาสวยงามเช่นกันนะครับนี่ลายไม้เงาสวยงามนะหนังด้านข้างขาวจั๊วแผงกำมะหยี่ด้านล่างนี่ก็ขาวสะอาดเช่นกันนะ
ครับผม
ไฟมุมประตูติดครบปกติลำโพงใหญ่ลำโพงเล็กไม่มีแตกหักครับหาที่เป็นกระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผม กระจกไฟฟ้าครับผม
นี่กระจกสองชั้นนะนี่นะครับ นี่ขึ้นลงลื่นๆเลย
ครับผมขออนุญาตลงอีกทีฮะ
ลงอีกทีครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะซ้ายครับ
ยัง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 ไม่ไป
อ๋อยังไม่ได้บิดกุญแจครับ <laughs> โอเคซ้ายครับ
อืม
ขวา ขึ้น ลงครับผม
ลื่นๆเลย
เอาละฮะคุณมาดูนะฮะภายในนะฮะสวยงามมากคุณผู้ชมนะฮะลองดูดิฮะโอ้โหว่ามันสวยงามขนาดไหนครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงกันบ้างฮะโอ้โหเบาะเบอะทุกอย่างนะฮะ
ใช่แล้วครับ ครับ
สวยงามเลยไม่แตก
ใช่สวยมาก
ไม่ขาดได้ด้วยคุณดูนะไม่มีร่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงฮะปีกยังคงแข็งแรงอยู่เลย
อ่ะเบาะไฟฟ้านะครับเดินหน้านะครับ
ครับ
ถอยหลัง นี่กระดกหน้าขึ้นลง กระดกข้างหลังนะครับขึ้นแล้วก็ลง พนักพิงขึ้น ลงหัวหมอนขึ้น ลงใช้ได้ครบลื่นๆเลยครับพี่ก๊อฟก่อนเข้าไปข้างในขอดูสครับเพจ
เป็น
Mercedes-Benz อันสวยงามนี้ก่อนนะนี่ฮะสวยงามมากนะครับไม่มีบุบลักยิ้มงอเลยนะแล้วก็ผมนี่ Mercedes-Benz ด้วยนะเป็นผ้ายางนะของ Mercedes-Benz เลยครับ
โอ้โหเป็นไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าของเธอกันบ้างคุณดูนะความสวยใสความอลังการนะฮะโอ้โหรถนี่นะผ่านอายุมากี่ปีแล้วนะฮะยังคงสวยงามได้ขนาดนี้คือผมชมเจ้าของเก่ามากๆว่าการรักษาและการดูแลของเขาจะต้องดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมครับมาดูช่องแอร์ฮะทุกอย่างนะฮะเป็นของเดิมของเขานะคอนโซลตรงกลางครับผม
ใช่แล้ว ใช่ครับ
control ทุกอย่างเป็นของเดิมครับวิทยุครับผมเบรกเกอร์ด้วยคุณดูนะฮะนี่เป็นไงฮะ
ยังเป็นของเดิมติดรถมาเลยนะ
ระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีเก๊ะนะฮะเก็บของเปิดได้ต่างๆนานา
ครับ อ่ะนี่ชั้นบนนี่ฮะดูตัวกำมะหยี่ก่อนนะ
ดูดิ ใสๆอ่ะ
สะอาดมากสภาพดีมากนะครับเกะชั้นสองชั้นล่างนี่ก็ตัวม่านเปิดก็ยังอยู่นะ
ใช่ฮะ โอ้โหเป็นไงคุณดู
นี่รีโมทเบเกอร์เขายังอยู่เลยนะ
โอ้โห ครบครบเลย
โอ้บอกเลยครบสมบูรณ์มาก
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะ
ครับแผงประตูด้านขวานี่บอกเลยนะสวยงามไม่แพ้ฝั่งข้างซ้ายกันเลยนะนี่หนังข้างบนสภาพสวยงามนะบุนุ่มนี่นิ่มเลยนะครับลายไม้เงาสวยงามเช่นกันแผงหนังด้านข้างนี่ก็ขาวสะอาดจั๊วะเลย
ครับผม ครับ
แผงด้านล่างนี่ฮะขาวๆฟูๆนี่นุ่มเลยนะครับไฟมุมประตูติดครบปกติลำโพงใหญ่ลำโพงเล็กไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
นี่กระจกสองชั้นเช่นเช่นกันนะครับนี่
ลงได้ขึ้นได้ปกตินะคุณผู้ชมครับขออนุญาตลงอีกทีนะเพื่อปรับกระจกข้างไฟฟ้าครับผมขวาครับ
ครับ
ซ้ายครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงอีกหนึ่งจุดนะฮะก็คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูนะฮะความสวยใสของเธอนะฮะเป็นยังไงกันบ้างเบาะทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ยังถือว่าเบาะยังสวยแล้วเดิมอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับผมได้เลยทุกอย่างไม่มีล่นปีกนะฮะเป็นไงทรงกระชับตัวแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ อ่ะเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่เดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกหน้านะครับ ขึ้น ลง กระดกข้างหลัง ขึ้น แล้วก็ลง พนักพิง ขึ้น ลง หัวหมอน ขึ้น ลง ใช้ได้งานได้ครบเลยครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีสครับ Mercedes benz อันสวยงามเช่นกันนะพยางก็ Mercedes benz เหมือนกันครับ
ครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาดูด้านพวงมาลัยกันบ้างฮะพวงมาลัยของเธอนะสวยงามเดิมนะคุณผู้ชมฮะมาพร้อมระบบ
ใช่แล้ว
เอส อาร์ เอส ก็คือ Airbag นั่นเองคุณดูพวงมาลัยดิรูปนี้ลื่นๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหต่อมาฮะด้านไมล์กันบ้างครับคันนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าวิ่งมาน้อยมาก
ใช่ครับ ครับ มาก
เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
อ่ะบนหัวผมมีอะไรกันบ้างครับเปิดกันเลยดีกว่าครับนี่เป็นไงติดทุกดวงนะฮะคุณผู้ชมครับผมฝั่งด้านซ้ายมือผมครับอ่าผมเปิดนะครับอ่ามีกระจกนะฮะพร้อมไฟแต่งหน้าติดนะครับคุณผู้ชมครับอ่าฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมครับนี่เปิดลงมาครับคุณผู้ชมอ่าเปิดปุ๊บมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดนะฮะคุณผู้ชม
อ่าติด ครับ ครับ แล้วก็ที่สำคัญของเจ้าคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือนี่เขามีกุญแจสองดอกนะที่เป็นของเดิมเลยนะนี่นะ
ครับผม
ตัวอินฟราเรดยิงก็ยังอยู่นะ สภาพสวยงามเลย
มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาครับ
ครับ ครับแผงประตูด้านหลังนี่ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะ หนังบุนุ่มนี่นุ่มๆนิ่มๆเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ ลายไม้เงาสวยงาม หนังด้านข้างสวยงามเช่นกันนะครับ ไฟมุมประตูติดครบปกติ ช่องลำโพงเล็กด้านข้างไม่มีแตกหักนะครับ ที่เขียบุรีนี่ไงซอฟๆยังใช้งานได้ปกติเลยนะปิดไปใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับผม
กระจกไฟฟ้าด้านข้างสักครู่นะครับ
กดล็อกไว้ฮะ
ปลดล็อกไว้ปลดล็อกก่อนนี่
กดล็อกด้วยฮะ
เป็นการเทสไปในตัวว่าระบบล็อกเด็กยังใช้ได้นะ
ครับผม
นี่ลงนะครับ แล้วก็เป็นกระจกสองชั้นเช่นกัน
ครับ
ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะฮะว่าสวยงามอย่างยิ่งนะหนังทุกอย่างของเธอนะฮะยังคงเป็นของเดิมจากโรงงานนะฮะ
ครับ
ทีมลายไม้นี่บอกได้เลยว่าสวยกิฟนะฮะพรมข้างล่างพร้อมช่องลำโพงนะสวยงามไม่แตกไม่ขาดนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็เก๊ะเขี่ยบุหรี่นะฮะใช้งานได้ดีอยู่นะฮะเปิดและปิดนะครับคุณผู้ชมครับต่อมาก็ระบบไฟฟ้าครับ ลงได้ปกติฮะขึ้นได้ปกติครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมฮะนั่งด้านหลังนะฮะตรงขาผมนะฮะไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปแยกแอร์จากคนข้างหน้าเลยนะฮะเพราะว่าของเขามีแอร์ด้านด้านหลังมาด้วยนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
สามารถควบคุมทิศลมทิศเลยลมทิศทางได้นะคุณผู้ชมอ่ะ
ใช่ครับ
ต่อมาฮะคุณผู้ชมบนหัวผมดีกว่าฮะ
ครับ
บนหัวผมครับตรงนี้ครับทางด้านซ้ายนะฮะก็จะมีกระจกแต่งหน้าด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับผมเอาละฮะแล้วก็ฝั่งด้านขวาครับ
ครับ
มีกระจกแต่งหน้าเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมนี่ มาถึงเบาะนั่งด้านหลังฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกเลยนะฮะว่าเบาะเนี่ยนั่งดีมากและเบาะแน่นมากคุณดูดิโอ้โห
มาก
ไม่รู้ว่าเขารักษายังไงนะรถกี่ปีวะยี่สิบกว่าปี
ใช่ผมนึกบอกพี่เบนว่าคันนี้มีคนขับดูแลแน่นอน
ใช่มันสวยใสขนาดนี้คุณดูดิไม่แตกไม่ขาดได้ทุกอย่างไม่มีร่นเลยคุณดูนะ
ใช่ครับ
ก็ดูก็ดูตรงมุมเสาดิภาพมุมเสาอ่ะดูดิโคตรสวยดิ
เบาะนั่งพนักงาน เออ คุณดูดิ ใช่คือจะบอกว่าคือข้างนอกนะโอ้โหตัวถงตัวถังนี่เดิมบางแล้วข้างในโอ้โห
โอ้โหสวยมาก
ยอมเลยอ่ะยอมเลยไม่งั้นเมื่อกี้พี่กอบอกจะเก็บจะเก็บอีกแล้ว
ยอมเลย <laughs>
เอาอีกแล้วอ่ะโอเคนะครับด้านหลังนะมันมีอะไรกันบ้างฮะมีหัวหมอนที่บังลูกตาเรานะสามารถเอาลงได้นะฮะ
นี่ไงใช้งานได้ปกติเลย
ปกตินะคุณผู้ชมฮะแล้วก็อีกหนึ่ง option ครับ
มานี่ขึ้น เนี่ยลื่นๆนะครับโล่งลื่นๆเช่นกัน
ครับผมและตรงนี้ก็จะเป็นกล่องปฐมพยาบาลนะคุณผู้ชมฮะเครื่องมือชุดปฐมพยาบาลก็ยังคงอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับอ่าต่อมาครับตรงกลางตรงนี้นะที่พลาดพลาดไม่ได้เลยผมชอบมากเวลานั่งรถไกลๆมันจะทำให้เรารู้สึกสบายนะฮะเท้าแขนและเปิดมาครับสามารถวางแก้วน้ำได้ครับแล้วก็วางมือถือได้อีกแล้วก็ใหม่เอี่ยมเลยคุณผู้ชม
โอ้โห ก็ยังอยู่ครบเลย ใช่ครับ โอ้โหข้างใน ผ้าข้างในใหม่มากสวยมากนะแล้วก็พี่ก๊อฟนี่หน่อยเสาซีนะทั้งซ้ายทั้งขวานะไฟมุมประตูติดครบเลยแล้วข้างหลังก็ติดครบปกติครับ
คลิป
อยู่ในช่วงทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆละทั้งเงียบทั้งนิ่มแบบนี้เปิดซะหน่อยเลยดีกว่ามั้งเปิดคลิปตอนนี้ไปแล้วดูสิ โอ้ย ดูดิ โอ้ดูเสียงดิวิ่งเนี่ย
เรา โอ้โหคนเราอะ
โอ้ยโอ้ยเหลาเลย
เรามากอะเสียงอะ
โอ้ นี่ถ้าไม่บอกนึกว่าตัว วี แปด นะเนี่ย
โอ้
มันวิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คือ คือกดไปเนี่ยลืมไปเลยนะว่าปลาปลาวาร่างยักษ์อ่ะ
อ่า
คือมันกดไม่เกี้ผมอยากจะว่าผมเวอร์ก็ได้นะ
อ่า
ผมอารมณ์เหมือนขับ ซี สองสองศูนย์ที่มันแบบปูดปาดอ่ะกดปุ๊บพุ่งปูดกดปุ๊บพุ่งปูดอ่ะ
อ่า โอ้โห
เฮ้ยมันได้อย่างนั้นจริงๆนะ
คือเครื่องเขาสดอย่าลืมว่ารถคันนี้วิ่ง
ให้อีกทีก็ได้เนี่ย
มาก
น้อยนะครับโอ้โห
อีกทีก็ได้เนี่ยอ่ะ
ดูดิ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
โอ้โห
ดูเสียงดิ
ดูดิ
โอ้โห
โอ้ย พาเล่นรถไฟเหาะอีกแล้ว โอ้โห
คือจะบอกว่าเครื่องมันเนี่ยสมบูรณ์กับเลขกิโลเขาเนี่ยมันไปด้วยกันได้แน่นอนเพราะกดแล้วมันแบบโหมันมีอรรถรสที่แบบพุ่งปู๊ดเลยอ่ะ
ใช่
อ่า
อ่า
แล้วเกียร์ที่ต่อเมื่อกี้คือต่อแบบโหต่อนิ่มเลยนะต่อแบบ
ใช่
อ่า
ต่อหนึ่งตื้อตื้อเลย
อุ้ย
โหดีเลยแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเมื่อกี้กดกดมาบอกเลยว่าช่วงล่างเขานะหนึบด้วย
นิ่มด้วยเออ
นุ่มด้วยนิ่มด้วย
เงียบด้วย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห คือ
รักเลยรักเลย
อีกแล้วเหรอรักอีกแล้วเหรอ
<laughs> รักเลยโอ้โหผมไม่คัดเลือกสภาพเองไงนะ
นี่นี่นี่เขย่าโค้งหน่อยเขย่าโค้งหน่อย
คันนี้เอ้ยเข้าโค้งเลยอุ้ม ไอ้อุ้ม ไอ้บ้าโอ้โห โอ้โห
ครบสมบูรณ์เนี่ยตรงได้วันนี้
โอ้โห
โอ้ยดูดิ
พวกของ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
พวงมาลัยคมกิ๊บ
เป็นไง
โอ้
ผมกิฟผมกิฟ
โห
โอ้โห มึงนี่
เออพูดไม่ถูกเลย
กำลังอรรถรสกำลังดีเลยเมื่อกี้
คือคือจะหาผมเวอร์อีกอย่างก็ได้นะ
อ่า
โอ้มันเป็นปลาวาฬที่สมบูรณ์มากบอกเลย
อ่า
มันไม่ได้เจอปลาวาฬที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยมันแบบโหมันแบบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะ
ใช่
กับสภาพอย่างเงี้ยบอกเลยโห
โอ้แล้วดูดิเงียบกิ๊บเลยอะวิ่งอะ
ตัน คือเงียบอย่างนี้นี่
นั่งเมฆเนี่ยนั่งเมฆจริงนะครับ
จะบอกว่าเงียบขนาดนี้อย่าแอบตดนะ
ดูดิ
ได้ยินเลยนะ
สวยงามไหม
เห็นไหมฮะ
สวยหมดเลยทั้งภายนอกและภายใน
นี่คุณขนมก็ใช้ได้นะนี่
ดูดิ
นี่เอาเท้าออกเนี่ย
เห็นไหมฮะ
ใช้ได้นะ
วิทยุเดิมเบเกอร์เนี่ยผมบอกเลยนะ
ใช่ โอ้
หายากนะ
มีแต่คนหานะ
นี่
มีแต่
มีแต่คนหา
ฟังเสียง
คนหานะ
ใช่
ใช้ได้อีกดูดิ เสียงโคตรดี
นะ
ดูดิ
เฟี้ยวเฟี้ยวมาก
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับดูผ้าหลังคาเธอ เห็นไหมครับ ภายนงภายในทุกอย่างโอ้โห สวยงามหมดนะครับ รถพวกนี้ต้องอยู่ในมือนักสะสมแล้วนะครับ
ใช่
โอ้โหดูสิ
คือยิ่ง
แอร์นะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีหักเลยอ่ะ
คือยิ่งกว่าสภาพของเขาอะพี่ที่พี่ก๊อฟบอกคือมันเป็นมือเดียวป้ายแดงไง
ใช่
รถยี่สิบหกปีอะมันยังจะมีมือเดียวป้ายแดงอยู่ให้เราได้เห็นเหรอ
อ่า
บอกเลยมันยากมากเลยนะ
และผมกล้าพูดกับคุณผู้ชมด้วยความสัตย์จริงและลูกผู้ชายนะครับ
ครับ
รถคันนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ที่ผมซื้อเข้ามาแพงที่สุดในชีวิตผมแล้ว
อืม
มากครับ
ผมไม่เคยซื้อ
มา
ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ในราคานี้มาก่อนเลย
อ่า
ผมซื้อโคตรแพงอ่ะผมกล้าพูดแค่นี้เลยที่สุดในชีวิตแล้ว พอเห็นสภาพรถแล้วก็
ใช่ฮะซื้อสภาพแล้วก็ประวัติของเขา
ใช่ดูดิ
เอาง่ายๆคันนี้ตอนพี่ก๊อฟพี่เบนไปซื้อเห็นรถไม่ลังเลเลย
ใช่
สู้สู้ราคาใส่สู้
สวยจัดเลย
สู้
ราคาเลยอะ
สู้ กลัวเขาจะขายคนอื่นซะก่อน <laughs> เราก็เลยต้องสู้นะครับ ดูดิ โอ้โห ใครไม่ทันคันนี้ผมบอกเลยห้ามบ่นผมอีกนะห้ามบ่นเลยนะครับผมลงรูปไปแล้วก่อนรถเข้ามานะครับห้ามบ่นเลยครับจัดไป อีกทีได้ป่ะ
อ่า
อีกแล้วเหรอ
จัด นึกว่าจัดไปหมายถึงว่าให้จัดรถไม่ได้บอกให้ลองเหยียบ
เปล่าเมื่อกี้จะคัดแล้วแหละแต่ค้างคาใจเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ว้ายว้ายว้าย ชอบตอนเสียงตอนที่มันลากแล้วแบบว่าโอ้โหเสียงเหมือน
เออ
วีแปด
คือ
เนี่ย
ใช่คือเสียงเครื่องเขาบอกเลยว่าเสียงมันเพราะอะเสียง
โอ้โห
โอ้
มันหืมคือเสียงมันดีมากและไม่ใช่เสียงดีอย่างเดียวนะอัตราเร่งมันก็ดีมาก
ไปเลยไปตามเท้าเลย
อ่ะให้อีกทีอะ
เอาอีกแล้วพอแล้ว
โอ้โหพอแล้ว
ลงก่อนได้ไหม ไม่ไปแล้ว
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่านะครับปลาวาฬถ้าเกิดว่าเป็นสภาพนี้เนี่ยผมบอกเลยยากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลย
ใช่ฮะ
และต้องบอกว่าสภาพแบบนี้เนี่ยจัดเป็น rare item
ครับผม
หากันไปเถอะหากันให้ตาย
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นสภาพแบบนี้ก็อยู่ในกลุ่มนักสะสม
ใช่ฮะ
กลุ่มเซียนเก็บรถกันไปหมดแล้ว
แล้วก็ต้องบอกว่าประวัติเขาดีมาก
ดีด้วย
รถเพียงแค่มือเดียวอะคุณผู้ชมโอ้โห
ใช่ และเลขไมล์น้อยอีก
ใช่
โอ้โหผมบอกเลยนะขับไปเนี่ยดูดีมีสง่าราศี
ใช่ฮะ
คือต้องดูว่าเป็นคนใหญ่คนโตแน่นอนอ่ะคุณดูสิผิวพรรณเธอเปล่งประกายทุกอย่าง
อ่าอ่า ใช่ครับ
เป็นรถที่ดีจริงๆสำหรับคันนี้
อืม ครับผม
แอบเซียนด้วยนะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
แต่คือผมเนี่ยถึงจะเซียนก็จริงแต่ผมไม่ได้อยากได้พื้นฐานรถที่แบบ
อ่า
สวยขนาดนี้สำหรับตัวผมนะ
ครับ ครับใช่ฮะ
เพราะว่าผมจะต้องไปใส่ล้อไปโหลดเสียรถอ่ะเสียดาย
ยับ ยับอ่ะยับเสียดายของ
เก็บไว้ให้คนที่เขาแบบอยากได้เดิมๆดีกว่า
<laughs> ครับ
ไปอยู่กับคนอื่นนะลูกนะทำไมถ้าคนอื่นไปโหลดมาก็กลับมาหาพ่อ
อ่า
<laughs> จัดไปนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
<laughs> ครับ
ไปหากันดูว่าสภาพแบบนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ณตอนนี้นะครับแต่ผมบอกเลยไม่เจอสภาพนี้แน่นอน
ใช่ฮะ แน่นอนครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ